ครับ ถ่ายรูปกับหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอคำชะอีนะครับ
หนึ่ง สอง สาม
ครับ กราบขอบพระคุณครับ บรรยากาศหลวงพ่ออำเภอ เจ้าคณะอำเภอคำชะอี กำลังถ่ายรูปกับญาติกับโยมครับ
ใส่บาตรจะเอาอีก หามือกล้องถ่ายเนี่ย ตอนใส่บาตร นี่มือกล้องชั้นหนึ่งนั่นนี่ ไลฟ์สดอีกนำต่างหาก กินน้ำ น้ำมีน้ำกิน
มือขนาด
นี่ครับ
ครับ บรรยากาศกำลังเตรียมจะหล่นบาตรพระสงฆ์นะครับ
ลูกชายก็มาอยู่ทางคุณละ
กล่องเขาเขียนไว้แล้ว ใส่ 30 นะ บาดนี้บ่มีกล่อง ก็ใส่ก็เลยเอามาใส่
ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติไว้เพียงเท่านี้ โปรดกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้หน่อยนะครับ ถ้ากดติดตามแล้วก็ขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
นี่นะ นี่นะ นี่นะ